ชื่อมันนี่นี่น้องครับ น้องผมชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
โรดี้ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ผมชื่อเล่นชื่อมันนี่อายุ25สารภาพโสดครับ อยู่จังหวัดมุกดาหาร ผมเป็นพี่น้องคู่ซ่าครับมาทำงานครับ เป็นเจ้าของสวนยางนะครับ ตอนนี้มาตัดสวนยางแล้วก็ปลูกต้นทุเรียนครับ นี่คุณอยู่จังหวัดไหนครับ แอดมาหาผมด้วยนะครับ ผมอยู่จังหวัดมุกดาหาร หน้าตาไม่หล่อแต่จริงใจนะครับ โอ้ย ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกลับบ้านครับ เดินทางกลับไปบ้านแล้วก็แม่ผมก็จะแต่งตัวไปหาดูแลย่าครับ ผมอยู่กับน้องครับดูน้องผมครับโอ้ยฟันหล่อยิ้มแต่น่ารักนะครับ ดูดิอุ้ยเหมือนนั่นครับดูเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยครับโอ้ยน่ารักเลยโอ้ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยน้องยิ้มหน่อยแล้วคุณเลี้ยงแมวกี่ตัวครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
หนึ่ง
แล้วก็อะไรครับ แมวชื่ออะไรบ้างครับ
หนึ่งสาม
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสาม
คุณมีพี่ชายกี่คนครับ
สอง
ชื่ออะไรบ้างครับ
มันนี่ตอมมี่พี่ซีอยู่ปากใต้ค่ะ
พี่ชีหล่อไหมครับ
ล่ะ
หน้าตาเหมือนใครบ้างครับ
โจร โจรนะ
โอ้ยพี่น้องคู่นี้หน้าตาไม่เหมือนกันนะแต่ผมพ่อผมคนใต้ครับ นี่ผมอยู่กับพ่อเลี้ยงนะครับ น่ารักมากเลยครับน้องสาวดูทำหน้ายิ้มเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้